โอ้ โห
Cities in the blue.
โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านโน้ตกันนะครับเท่าที่เรามีตอนนี้นะ เพราะบางทีเนี่ยการอ่านโน้ตก็ทำให้เรา ปลดล็อกความรู้หรือเป้าหมายที่เราต้องการจะทำนะครับเริ่มได้ ฉันได้ยินมาจากกัปตันว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปที่อาคารสูงแห่งหนึ่งทางใต้ฉันได้แต่หวังว่าคุณจะมีสติและตามเรามา คุณก็รู้นี่ว่าเมืองนี้มันจบแล้วรูเบนทำไมคุณต้องดื้อรั้นอยู่เสมอเลยแฮนนา รูเบนอันนี้รูเบนพูดเหรอโอเค เรือยอชต์นั้นใช้เดินทางครั้งนี้ไม่ได้หรอกโอลอฟเว้นที่ไว้อ๋อโอลอฟเว้นที่ไว้เป็นฟลอร์เต้นรำแต่ไม่มีที่เก็บเสบียงแน่นอนว่าบาร์มีที่สำหรับเครื่องดื่มในฐานะที่เขาเป็นทหารฉันคิดว่าอย่างน้อยโอลอฟจะจริงจังกว่านี้ พวกเขาทำเหมือนเรากำลังล่องเรือหรูขอโทษด้วยรูเบนฉันไม่ควรออกมาเลยแฮนนา เมื่อคืนฉันเจอหนูตัวเบ้อเริ่มตัวใหญ่จนน่าตกใจฉันพยายามบอกลูกเรือว่าเรามีหนูอยู่ในห้องเสบียงที่ถูกล็อกไว้พวกเขาหัวเราะเยาะฉันอ่ะ ฉันคิดถึงคุณนะรูเบน เมืองในโลกสีน้ำเงินเอ้ยนี่มันเมืองแพนี่หว่านี่มันคือเป้าหมายสูงสุดของเรือของเรา เรียกต้นทุนในการบรรลุโครงการว่าอาชญากรเส้นเขตแดนโอ้ยตัวมันก็เล็กเหมือนกันนะเนี่ยอ่านยากจริง และขอบเขตของมันอย่างน้อยก็อุกอาจ แม้จะมีเสียงคัดค้านแต่โครงการเมืองลอยน้ำก็ดูเหมือนจะไม่ ชะลอลงเลย ตามแถลงการล่าสุดของอดีตนายพลโอลอฟ วิลสตอม อะไรวิลสตอมโอเค ในประเด็นนี้ เราทราบดีถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นกับคนของเรายังไงก็ตามทางเลือกของเราเหลือน้อยลงเรื่อยๆเราต้องฝ่าฟันมันไปด้วยกันหรือไม่ก็จมลงไปใต้น้ำกับสต็อกโฮล์ม เราต้องฝ่าฟันมันไปด้วยกันโอเคหรือไม่ก็จมกับสต็อกโฮล์มนะครับไอ้นี้อ่านไม่ออกแล้วตัวมันเล็กมาก หน้าต่อไปมีปะเอ้ยมีอยู่เหรอเจ๋งเด้ กัปตันเอาแต่บ่นเรื่องเส้นทางของฉันถ้ายังบ่นอีกฉันจะสวดให้ยับ ลูกเรือไม่ฟังคำสั่งฉันละตกใจกับความไม่มีระเบียบวินัยของพวกมันจริงๆยังไงก็ตามพวกนั้นเชื่อว่ายศและเกียรติภูมิ จมไปพร้อมกับแผ่นดินแล้ว ไม่พวกมันไม่มีทางได้เป็นแขกผู้มีเกียรติของฉันและฉันจะไม่แบ่งอาหารให้พวกมันแน่ๆโอ้โหเกิดการทะเลาะกันภายในนะครับคุณผู้ชม พวกมันควรจะขอบคุณฉันเป็นเหตุผลเดียวที่พวกมันยังมีชีวิตอยู่ อย่างที่ฉันสงสัยว่าลูกเรือนั้นไม่เอาถ่านตอนนี้พวกมันกำลังอ้างว่าหนูกินเสบียงของเราไปแล้วครึ่งหนึ่งในเวลาไม่กี่สัปดาห์ฉันได้สัญญาว่าพวกนั้นจะได้ส่วนแบ่งอาหารเพิ่มขึ้นถ้าเอาตัวผู้แอบแฝงที่ไร้สาระนั่นมาให้ฉันได้ แน่นอนว่าปัญหาขาดแคลนอาหารต้องแก้ไข คืนนี้เรากำลังคุยกันว่าพนักงานคนไหนเหมาะที่สุดที่จะถูกเลิกจ้างโอ้โหเลิกจ้างในแบบในเรือเนี่ยนะคือต้องไปไหนอ่ะลงทะเลเหรอ <laughs> หรือว่าเอามากินดี <laughs> อะไรอย่างไรทุกคนผู้แอบแฝงพวกนี้มีศักยภาพเห็นได้ชัดว่าพวกมันเคยเป็นหนู ตอนนี้กลับโตเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากกว่า แถมยังฉลาดขึ้นด้วย ฉันก้าวหน้าในการฝึกพวกมันไปมากแล้ว โดยกระตุ้นด้วยอาหารและความเจ็บปวด ฉันฝึกวินัยพวกมันได้ และด้วยการแบ่งปันเลือดของพวกมัน การกลายพันธุ์ก็เพิ่มขึ้น ฉันสงสัยว่าสายพันธุ์อื่นจะมีอาการแบบนี้ไหม ฉันได้รับการติดต่อจากสถานที่ที่เรียกว่าเมืองคาราวาน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ พวกนั้นมีสัตว์ที่แข็งแรงอยู่ ฉันไม่ต้องการลูกเรือชั่วคราวอีกต่อไป ฉันจะสร้างทหารที่แท้จริง ทหารที่ภักดี บางทีทหารที่มันหมายถึงนี่อาจจะหมายถึงหนูหรือเปล่า เพราะมันบอกว่ามันฝึกหนูอ่ะ แฮนนา แต่นั่นหมายความว่ายังไงกันคุณสตาร์ท พวกมันไม่ได้เหรอ เราอยู่กลางทะเลนะ อ๋อ น่าจะหมายถึงเรือนะครับ โอลอฟ แอนแฮนนา คุณถูกพามาเพื่อให้ดูแลเครื่องยนต์นั่นคืองานของคุณ ผู้แอบแฝงแห่ อ๋อ หนูสินะ <laughs> ต้องมีแบบผู้แอบแฝงแห่ด้วยนะ <laughs> แฮนนา นั่นมันพวกหนูนี่ คุณทำอะไรกับมัน ออกไปซะ กลับไปทำหน้าที่ของคุณ หิวน้ำว่ะ สำรวจไม่จบภายใน part เดียวแน่เลย บางทีผมอาจจะแยกเป็น2 part นะครับ ก็มันยาวเนอะ เรือมันกว้าง ทำไงได้อะ <laughs> มีอะไรอยู่บนนี้ ฮะ กุญแจเขียว เอ้ย โอ้โห ตะขอเหล็กฟรี เยี่ยมไปเลยนี่หว่า ด้านบนมีอะไร ต้องใช้ระเบิด โอเค ระเบิด โอเค เราต้องคราฟระเบิดนี่เอง ตอนนี้ต้องหาห้องที่ใช้คีย์การ์ดนะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันห้องไหน <laughs> เศร้านะ อ๋อ นี่ไง ยังไม่ทันเศร้าเลย เจอซะแล้ว โอ้โห กุญแจเขียว กุญแจเขียวอยู่ชั้นบนนะครับ ล่าสุดที่เราไปมา ตรงนั้นเลย มีความลับไหม รหัสตู้เซฟอะไรแบบเนี้ย ไม่มีเหรอ ไม่มีก็ไปละ มา โอ้โห จะมีอะไรซ่อนอยู่ที่นี่ นอกจากความมืดบ้าง บางทีมันก็มืดเกินไปนะเว้ย โอ้ยโอ้ยตกใจหนู โอ้ นี่ ทีมสองที อ้าว ได้ทีเดียว โอ้ย กล้าตีจังงั้นเหรอ ไม่ไหวนะ ต้องสวน เปิดประตู มีประตูไหนให้เปิดก็เปิดหมดนะครับ ฮึบ โอเค หยิบ โอ้ย เสียงเรือชนกับโขดหิน อ๋อ เรือชูชีพแล้วเข้า โอลอบไอ้ขี้ขาด กรัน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  ระวัง อาโจวาชาโวโจวาชา โอ้มัน เป็นโน้ตที่มีเสียงว่ะไอ้นี่มันโน้ตระดับ Cosmic Energy เครื่องบันทึกไฟแช็กถังแก๊สกระสุนตอนนี้เหลือเพียงแค่สายไฟครับ ซึ่งหาที่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อ นี่คือเราได้รหัสมาแล้วเหรอ <laughs> คือตรงนี้ผมก็เดินผ่านบ่อยทำไมผมเพิ่งมาได้รหัสวะ ช่างมันแล้วกันทำเหมือนว่าเราได้รหัสมันมานานแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ้าเฮ้ยผมว่าบางทีสายไฟอาจจะอยู่ในหีบก็ได้นะ ไม่ใช่หีบสิตู้เซฟป่ะ อาจจะอยู่ในตู้เซฟก็ได้นะครับสำหรับรหัสเนี่ย เดี๋ยวไปเถอะ คาบหมวกมาแล้วด้วย เรียกได้ว่าสูญเสียทรัพยากรอย่างสุดๆ และ <laughs> ที่สำคัญไอ้แบตเนี่ยผมถอดแบตออกมาจากที่นั่นน่ะที่เป็นเป้าหมายเรือ <laughs> เฮ้ยแล้วมันคราฟได้ด้วยนะ ต่อไปเนี่ยเวลาจะคราฟสงสัยต้องใช้แบตที่มันเหลือน้อยๆแล้วมั้ง อ้าวอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยหนูดิ้น อ้าว สายไฟเถอะ
Rockstrom, it's urgent! There's mist now!
วินสตอมนี่เรื่องด่วนตอนนี้หมอกลงแล้วแล้ว
We don't know how far the water's risen.
ไม่รู้ว่าน้ำขึ้นแค่ไหนแผนที่ไร้ประโยชน์
The maps are useless. We need to... The crew are planning a mutiny, Captain.
ลูกเรือกำลังวางแผนก่อกบฏกัปตันได้เวลาลงมือ
It is time to act.
แล้ว
Mutiny?
กบฏพวกเขาแค่พยายามจะมีชีวิต
Stay alive!
บ้าหรือเปล่า
Are you mad? I gave you a chance to live.
ฉันให้โอกาสแกที่จะมีชีวิตอยู่ ตอนนี้เราต้องปกป้องตัวเองจากพวกนั้นเราจะใช้ผู้แอบแฝงให้เป็นประโยชน์
Now we have to protect ourselves from the masses. We will use the lurkers to our advantage.
มันมีการทะเลาะกันภายในนะครับตอนนี้เรียกว่าเป็นการต่อสู้กันภายในระหว่างกลุ่ม2กลุ่มมั้งกลุ่มคนที่อยากจะเอาชีวิตรอดกับกลุ่มคนที่เหมือนเคร่งในกฎระเบียบอะไรของเขาก็ไม่รู้ มาฮ่าฮ่านี่คือระเบิดสินะ ได้มาแล้วครับระเบิดตุ่มตาม ไปเลยใกล้จบแล้วมั้งเนี่ยยังไงก็ขึ้นจะ ยังไงเราก็ใกล้จะถึงหอคอยสุดแล้วอ่ะคือถ้ามันระเบิดแล้วมันยังมีต่อก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อแล้วล่ะ <laughs> โอ้แม่งเกิดเร็วชิป ตัวยกเยกเลย เอ้ยแอปเปิลอ๋อไม่ใช่นี่มันระเบิด นี่แน่ อากาศสดใส น้ำสดใสเหมือนอากาศ <laughs> เฮ้ยมันคือเพลงอะไรกัน โอ้เย่ ยอดเยี่ยมเราสามารถผุดขึ้นมาบนสวรรค์ได้แล้วครับคุณผู้ชม เก็บของเก็บของโอ้แท่งโลหะ เฮ้ยโน้ต มาโน้ตใหม่ออกปฏิบัติการอ้าวไม่ใช่กดที ปึ๊บตำแหน่งต่อไปที่เราต้องไปนะครับ ไบโบอาไอแลนด์9719 ป่ะ เอ้ยไม่ใช่ใบแต่เป็นบอลโบอานี่หว่าแล้วเครื่องบันทึกอะเอาไว้ทำไมอะ ตัวนี้ก็มีให้อ่านนี่หว่า บูปินเอ้ยบูปินเครื่องจักรกับคุณผู้ชมเฮ้ยพวงมาลัยนี่เอ้ยพวงมาลัยนี่ของดี ของโคตรดีเลยพวงมาลัย เปิดสิ ในที่สุดครับคุณผู้ชม เราก็ได้เคลียร์เกาะนี้แล้วขึ้นอีกได้ปะอย่าขึ้นอะ ขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นไม่ได้ เศร้าอะ แต่ไม่เป็นไรในที่สุดเราก็ได้เคลียร์เกาะนี้แล้วคุณผู้ชม ขึ้นถึงชั้นสูงสุดแล้วก็เหมือนจะไม่มีอะไรติดขัดแล้วนะ ใช่เป็นการเดินทางที่เหนื่อยจริง ปิดไม่สวยเลยอ่ะโอ้ต้องไปนอนมาแล้วก็ปิดใหม่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใช่แล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจนะ แล้วก็สำหรับ part หน้านะครับเราจะทำอะไรก็รอติดตามชมนะครับแต่จริงๆ part เนี่ยผมตั้งใจจะฆ่านกใช่ไหมแต่เราก็ไม่เจอนกนะ part หน้าอาจจะได้ฆ่านกก็ได้นะครับแล้วก็เป้าหมายต่อไปเป็นชื่อเมืองแล้วนะเพราะเป็นชื่อเกาะแล้วนะครับเพราะงั้นอาจจะเจอ เกาะก็ได้เกาะที่ใหญ่แล้วก็มีนกนะครับ อาจจะได้ฆ่านกแล้วก็ไปเกาะพร้อมๆกันเลยก็ถือว่าเป็นโชคดีนะ โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบายไม่โยกหน้าโยกหน้าโอ้โห ฟาร์มอย่างนานเลย part นี้